เห้งเจียที่เราเคยได้ยินมา
อือหือ
คืออยู่ในภาพยนตร์ต้องไปอัญเชิญคัมภีร์ไปชมพูทวีป
อือหือ
ตัวตนท่านจริงมีเหรอครับ
เราถามกงว่ากงไปจะไปชมพูทวีปจริงเหรอโดนไปกับพระถังซัมจั๋งจริงเหรอกงโดนพระอิวอะไรอย่างเงี้ยจริง
พายุไลอ่า เราเคยถามอากงคะชีวิตหนูเป็นยังไงอะอนาคตหนูเป็นยังไง
อ๋อ เรื่องของตัวเองไม่มีสิทธิ์รู้ขนาดวันที่คุณพ่อจะเสียชีวิตยังไม่รู้เลยตำรวจโทรมาบอกว่าพ่อหนูเสียชีวิตอยู่หน้าหมู่บ้านคิดว่าหนูจะบ้าไหมคือหนูไม่ไหวแล้วหนูคว่ำแม่งทุกอย่างเลยหนูบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทำไมอะ
พี่เชื่อว่าอากงมีจริงนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเมื่อก่อนนี้องค์อากงจะลงอยู่ที่รามคำแหงบ้านผมอยู่ชลบุรีผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปนะครับผมขับรถคนเดียวนะฮะขับรถคนเดียวผมตะโกนอากงรอผมก่อน
อ๋อ อ๋อ
แล้วพอขับไปถึงคำแรกที่อากงพูดขึ้นมาทำไมต้องเสียงดังวะรอลืออยู่
อุ้ย สำหรับแฟนรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้เรามีวัตถุมงคลจากศาลเทพเจ้าเห้งเจียที่สวนผักเนี่ยมาแบ่งปันสำหรับผู้ที่สนใจนะครับจำนวน สี่สิบ ชุดเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยแล้วก็มีจำนวนจำกัดหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับสามารถติดตามได้ในรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับ ไม่ว่าจะชอบเลขไหนพิมพ์ search เข้าไปเลยราคาเดียวกันหมดเลขจะดังแค่ไหนก็แล้วแต่อุดหนุนกับมังกรฟ้าปิ่นเกล้านะครับ สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ผมณัฐผีมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยใน อี พี นี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาแถวๆย่านสวนผักตลิ่งชันนั่นเองที่นี่ครับมีเรื่องราวที่ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยอยากจะรู้มานานพอสมควรเกี่ยวกับเทพเจ้าเห้งเจียนะหลายคนถกเถียงกันว่าเทพเจ้าเห้งเจียมีจริงหรือเปล่าหรือว่ามีแต่ในละครในนิยายวันนี้จะมาไขข้อสงสัยให้หมดเลยครับและคนที่รู้ดีมากกว่าผมแน่นอนฮะอยู่ข้างผมแล้วอุ๋มอิ๋มนั่นเองสวัสดีครับอุ๋มอิ๋ม
สวัสดีค่ะ
นะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ยินดีจ้า
ที่ให้เกียรติกับรายการเรา
ครับผม
มีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายวันนี้ขออนุญาตถามเต็มๆเลยนะ
<laughs> ได้เลยได้เลย
นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันข้างในไปสอบถามกันข้างในกัน
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับคุณผู้ชมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ใน อี พี นี้ครับ ได้ยินชื่อมานานแล้วก็อยากสัมภาษณ์มานานมากนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้ไปเหมือนเหมือนกันจุดเริ่มต้นของการมาเจออากงก่อน
ค่ะ อือหือ ค่ะ
เจอยังไงครับ
จริงๆอิ่มไม่รู้ว่าอิ่มเป็นร่างกงนะ
อืม
เออจนมาอายุสิบแปดปีนะชายบอกว่าเออเดี๋ยวจะมีลิงมาอยู่ด้วยนะ อิ๋มก็บอกหึคือเราเป็นผู้หญิงไงเราคิดว่าร่างทรงเป็นผู้ชายมาโดยตลอด
อืม อ่า
เราไม่เราไม่รู้ว่าร่างทรงผู้หญิงมีจริงอิ๋มก็เลยบอกว่าถ้ากงจะมาอยู่กับอิ๋มอะอิ๋มต้องรู้ว่ากงมาเพื่ออะไรแล้วมีผลยังไงกับชีวิตอิ๋มบ้างเขาบอกว่าอิ๋มจะไม่มีคู่
อ่า อ่า
แม่อิ๋มพูดว่าไม่ได้เป็นลูกสาวไม่มีคู่ได้ไง
อ่า
แล้วแก่ตายทำไมอะแม่บอกว่าก็ต้องจุดธูปบอกกงเลยทำข้อตกลงเลยข้าพเจ้าจะมีคู่ที่สนับสนุนในทางสายนี้แล้วก็จะเคียงคู่กันไปจนแก่จนเฒ่าไม่ผิดศีลข้อสาม
อ่า ครับ ร่างที่จะรับเทพเข้ามาเราสามารถที่จะบอกเขาได้
เออ ใช่
ต่อรองเขาได้
ใช่
ว่าเอ้ยเราก็ยังเป็นคนอยู่อะเรายังเป็นมนุษย์อยู่
ใช่ ถูกต้อง
แล้ววันแรกที่รู้ว่าอากงมาเขามาไง
อุ้ยก่อนหน้านั้นเขาตีลังกาโชว์แล้ว
ยังไงอะ
ก็คือหลับอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ลืมตามาเฮ้ยอากงตัวเล็กแค่นี้เอง
บ้าจริงเหรอ
แล้วก็ตีลังกาปั๊บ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 อย่างหล่อเลยอ่ะเออแล้วหลังจากนั้นก็เห็นแบบองค์จริงเลยองค์เท่านี้เลยอ่าแต่ว่าเป็นขนสีทองแดง
อ่าอ่า โอเคขออนุญาตถามตรงนี้เลยแล้วกันเชื่อว่าหลายคนอยากรู้เห้งเจียที่เราเคยได้ยินมา
อืม อือหือ
คืออยู่ในภาพยนตร์เห้งเจียเดินตามพระถังซัมจั๋ง
อ่าฮะ
ถูกพระยุไลเอาฝ่ามือปิดไว้ตรงเขาหัวกัวซานต้องไปอัญเชิญคัมภีร์ไปชมพูทวีป
อ่าฮะ อ่า อือหือ
ตัวตนท่านจริงมีเหรอครับ
เราถามกงว่ากงไปจะไปชมพูทวีปจริงเหรอกงโดนพระอิวอะไรอย่างเงี้ยจริง แล้วพอถามว่าในหนังเนี่ยชี้ไปอันนี้จริงเหรอไม่จริงอ่ะงงไหม
งง
อิ่มเข้าใจว่าคนแต่งเนี่ยได้เรื่องราวจากหนึ่งสองสามสี่มาแล้วก็มาประกอบร้อยเรียงใหม่ให้มันน่าสนใจ
โอเคอาจจะมีเขาแบบเขาโครงแค่แบบอ่ติ่งนึงอะ
ใช อ่าติ่งนึงเนี้ย
แล้วก็คนทำหนังเพื่อที่ได้สนุกสนานเอามาแตกแขนงแตกยอด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ในการสื่อสารกับอากงเนี่ยอุ๋มอิ๋มสื่อสารกันยังไงอะครับ
<laughs> อิ่มก็ถามแบบพี่นัทถามอิ่มเงี้ยคำตอบก็จะเป็นภาษาจีนแต่มีซับไตเติลอ่ะ
ข้างล่าง
เออแล้วก็ถามว่าแล้วอย่างนี้อากงเป็นเทพจริงเหรออากงก็หัวเราะกูคงเป็นมนุษย์ต่างดาวมั้ง
พูดงี้เลย
ใช่ <laughs> ใช่
เดี๋ยวนะความรู้สึกคือเหมือนกับพูดกับญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ใช่
ทีนี้ตอนท่านลงแฝงร่างอุ๋มอิ๋มอะ
อ่าอ่าอ่า
เรารู้สึกอะไรอะ
เออหนัก
หนักคือ
<laughs> ก็เหมือนมีคนเอาหินเป็นภูเขาทับพี่ลงมาอย่างเงี้ย
อ่า
มันเป็นพลังงานที่ไหลลงมาค่อยๆซึมค่อยๆซึมลงมาอย่างเงี้ย
อืมค่อยๆมาค่อยๆมา
ใช่พอเขาจะวึ่มทีเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม ครับ
มันจะทำร้ายร่างอะค่ะ
ทีนี้พี่เคยเห็นตาม ใช้คำว่าร่างทรงได้ไหมของจีน
เออได้ได้ได้
นะดูในคลิปวิดีโอใน YouTube อะไรเงี้ย
เสียบปลั๊ก
โอ้โอ้โอ้เสียบไหม
ไม่เสียบไม่เสียบ
ทำไมต้องเสียบด้วยอ่ะ
ฮะเกาคนเราชอบอะไรปาฏิหาริย์อากงถ้าอากงอยากพูดอะไรกับลูกศิษย์ขออย่างเดียวเลยให้มันเป็นจริงถ้ามันไม่เป็นจริงกงไม่ต้องพูด
อ๋ออ๋อ
ขอขอแค่นี้เลยพี่
อ๋อ
และเดี๋ยวมันเกิดขึ้นตามที่กงพูดความนับถือมาเองถูกไหม
ครับ ถูกต้อง
ความศรัทธามาเองถูกไหมไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย
ถูกต้อง อ่าเราเคยสงสัยกับอนาคตหรือว่าชีวิตตัวเองขออนุญาตถามนะ
ได้เลยยินดี
เคยสงสัยกับอนาคตกับชีวิตตัวเองไหมว่าเฮ้ยเราอยากรู้อนาคตเราเคยถามอากงคะ ชีวิตหนูเป็นยังไงอะอนาคตหนูเป็นยังไง
อ๋อ เรื่องของตัวเองไม่มีสิทธิ์รู้
ทำไมไม่บอกอะ
มันเป็นเงื่อนไขอ่ะก็ขนาดวันที่คุณพ่อจะเสียชีวิตยังไม่รู้เลยป๊าป๊าไปรับที่ เอ แบค ใช่ไหมแล้วน้ำมันหมด
อ่า
แล้วป๊าป๊าก็ เอาสายยางอ่ะไปดูดจากถังอ่ะเพื่อเอาน้ำมันไปหล่อข้างหน้าเพราะว่าเป็นรถแก๊สแล้วให้จุดจ่ายได้
อ่า อ่า อ่า
เราก็รู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกไม่ดีมากๆเลยแต่ตอนนั้นอ่ะรู้แล้วนะเราเริ่มมีกงแล้วแต่แค่ยังไม่ได้ลงเต็มๆไม่มีสัญญาณอะไรเลยเว้ย
อ่าไม่บอก
ก็บอกแม่แม่เดี๋ยวรอป๊าหน่อยละกันนะเดี๋ยวป๊าขับตามมาแล้วไม่ถึงสิบนาทีตำรวจโทรมาบอกว่าพ่อหนูเสียชีวิตอยู่หน้าหมู่บ้าน คิดว่าหนูจะบ้าไหม
อ่า
พ่อคือทุกอย่างในชีวิตหนูนะคือหนูไม่ไหวแล้วหนูสติแตกไปเลยหนูความแม่งทุกอย่างเลยหนูบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทำไมอะ
ครับ โอ้โห
พ่อกูตายข้างถนนอะ
อ่าโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
โทษดิพี่อยู่กับเขาทุกวันอะอย่างน้อยต้องมีวันนิ่งดิ
อ่า อ่า
ทำไมไม่มีอะไรไม่เตือนอะไรเลยอะเออมันเป็นวิบากกรรมของเราที่เราแม่งไม่ได้อะไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ
อ่า ฮะ อ่ะโอเคทีนี้ตามศาลเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีประทับร่างประทับทรงกัน
อือหืออือหือ
นะอย่างศาลเทพเจ้าเห้งเจียก็
ค่ะ
คนที่มาก็ต้องต้องทรงเทพเจ้าเห้งเจียถูกไหม
ค่ะ
แล้วพระท่าอุ๋มอิ๋มมาอีกอีกคนนึงเนี่ย
ค่ะ
แล้วจะประทับร่างของอากงเห้งเจียได้ไหม
พลังงานของเทพเจ้าเนี่ยเหมือนแสงอาทิตย์นะพี่
อ่า
ส่องลงมาเท่าไหร่ก็คือคนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รับเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะลงอยู่ที่เกาหลีญี่ปุ่นไทยก็ลงได้พร้อมกันเพราะว่าเขาเป็นพลังงาน
ครับ อืม อืม อ๋อทุกวันนี้ท่านยังมาช่วยคนอีกเพื่ออะไรอะครับ
อืม ถามเหมือนกันกงลงมาทำไมเนี่ยอยู่ข้างบนสวรรค์สบายจะตายกงบอกว่าโลกเราอ่ะมันมีทั้งความดีและความเลว
อ่า อ่า ครับ
ตอนนี้ทูตผีปีศาจมันก็พยายามทำตัวเองมากมายอ่ะ
อืม
มนุษย์มองไม่เห็นน่ะ
อืม
มนุษย์ก็ไม่รู้ทำไงเจ้าลงมาเพื่ออะไรเพื่อเผยแพร่สิ่งที่ดีให้มีจิตที่ยึดมั่น
อืม อืม
เขาเรียกอะไรมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
คือเขาไม่เคยสอนให้เรางมงายแล้วก็ไม่เคยสอนว่ามึงจุดธูปสิบหกดอกแล้วมึงจะได้ตังค์อ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าถ้ามึงไม่ทำอ่ะมึงจะได้ได้ยังไง
ก็ไม่ได้ หลักวิทยาศาสตร์เลยอืม
เออเขาแค่บอกว่าให้เราทำความดีอะไรแล้วเราจะสามารถดูแลตัวเองไปจนถึง
อ่า
หมดอายุขัยของเรา
วาระสุดท้าย
ใช่
อืมนะนั่นคือเรื่องราวของอุ๋มอิ๋มที่ประสบพบเจอมาตั้งแต่เด็กเลยทีนี้ครับรายการเราชื่อว่ารายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่
จ้ะ ค่ะ
มาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วอยากให้อุ๋มอิ๋มพาไปไหว้หน่อยได้ไหม
ได้เลยยินดีจ้ะ
นะขอบคุณมากครับไปเดี๋ยวเราไปไหว้ศาลข้างในกันสำหรับแฟนรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับที่ชม อี พี นี้นะฮะที่ศาลเทพเจ้าเห้งเจียนะครับวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะฮะมาแบ่งปันกันในเซตเนี่ยนะฮะก็จะมีนี่ครับตะกรุดตะกรุดดอกเล็กๆครับแล้วก็นี่ครับเป็นผ้ายันนะฮะอากงเห้งเจียนะครับหนึ่งเซตนี้เรามีมาให้กับแฟนรายการสี่สิบท่านเท่านั้นนะฮะของมีจำนวนจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเซตนี้อยู่ที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครที่สนใจสามารถ inbox มาที่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ได้เลยครับข้อห้ามนิดนึงครับสำหรับคนที่จะบูชานะครับเขาห้ามเด็ดขาดเลยห้ามกินเนื้อเนื้อโคเนื้อเนื้อวัวเนื้อควายนั่นเองต้องดูตัวเองก่อนนะว่าเฮ้ยเราทำได้หรือเปล่าแล้วค่อยมาบูชานะครับปลุกเสกโดยอากงที่มาทรงลงล่างนั่นเองนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยให้โชคให้ลาภด้วยการของไม่ดีเข้าตัวด้วยสิ่งอัปมงคลสิ่งไม่ดีในชีวิตเนี่ยขจัดปัดเป่าไปนะมีมาสี่สิบชุดเท่านั้นใครเร็วถือว่าได้ไปนะครับ พี่บี้สวัสดีครับแล้ววันนี้มามาเจอโดยบังเอิญแล้วก็พี่บี้มาหาอุ๋มอิ๋มด้วยนำ
อากงมา
น้ำอากง
อากง
นำอากงมา
อืม
มาเติมพลังงาน
มาเติมพลัง
เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์พี่บี้หน่อยนะอยากรู้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะสัมภาษณ์เดี๋ยวขออนุญาตไหว้กันก่อนไหม
ได้ ได้เลย
ได้
ดีไหม
ขอจงประทานอิทธิฤทธิบารมีพิชิตคนพาล มารร้ายคนชั่ว ปางนี้จะเก่งเรื่อง อิทธิฤทธิบารมี ขอพลังได้ เอาไปสู้รบตบมืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าปางนี้จะขอให้ลูก
อ๋อ
หรือผู้หญิงที่เคยทำแท้งมาก่อนหรือก็เคยแบบหลุดโดยไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องเป็นปางที่เจ้าแม่กวนอิมอุ้มลูกผู้ชายผู้หญิงทำได้เหมือนกันหมดนะคะถ้าเคยเกิดเหตุการณ์นี้มา
ครับ ครับ หลังจากที่เราไป
<laughs>
ไปเผากระดาษเงินกระดาษทอง
อ่าส่งปุ๊บ
นะฮะนี่ฮะขนหายเลยฮะ
<laughs>
ก็ก็ถือว่าทำให้สบายใจขึ้น
อ่าครบเซตแล้ว
แต่ตอนนี้เริ่มไม่สบายใจแล้วเพราะว่าอุ๋ยบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีเหล่าวิญญาณ
ทำไมอ่ะ อ่าของอากงอาม่าลูกศิษย์ลูกหาของอากงเนี่ยแหละค่ะ
อยู่ อยู่ตรงไหน
ก็เนี่ยเป็นที่เหมือนอ่าโรงน้ำชาโรงน้ำชาใช
พำนักพักพิงกัน แถว่นี้ใกล้ๆมีไหม
มีหมดโอ้ไม่
เหรอเปลี่ยนที่กันไหม ไม่แล้วเขาไม่
<laughs> กลัวอะไรพี่นัทไม่เห็นอ่ะไม่ต้องกลัว
ไม่เห็นก็กลัวว่าเขาแบบ
<laughs>
มีใครเอาอันนี้ถามว่าอยากรู้จริงๆนะมีใครเป็นแฟนรายการพี่ยังไหม
อืมอืม ไม่พวกนี้แก่มากนะ
อ๋อเหรอ
อืมรุ่นดูงิ้วอ่ะ
ฮะฮะอ๋อโอเคโอเคโอเค
อืม เราก็จะเห็นนะคะว่าอย่างน้อยวิญญาณบรรพบุรุษของเราเนี่ยท่านก็อยู่ดีมีสุข
ครับ ครับ
อ่าเขาเชื่อกันว่าคนจีนนะเวลาบรรพบุรุษเราเนี่ยอยู่ดีมีสุขในที่ที่เหมือนสุขาวดีแล้วอ่ะ
อ่า
ลูกหลานก็เหมือนได้รับคำอวยพร
อ๋อโอเคใช่
ก็เฮงกันทั้งตระกูลค่ะอื
อืมเป็นความเชื่อนะฮะคุณผู้ชม
ม ค่ะ
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือรายการเราชื่อรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่
อืม ค่ะ
เคยดูตามคลิปต่างๆคนที่ชอบไปบ้านร้างไปลบหลู่สถานที่ด้วยความไม่เชื่อบางคนโดนของกลับมา
เออ เออ เออ
ตายก็มี
เออ
อยากจะให้อุ๋ยเนี่ยด้วยความที่เป็นคนเห็นพวกนี้
อืม
อยากจะเตือนอะไรพวกน้องๆวัยรุ่นสมัยนี้หน่อยไหม
อืมอิ่มว่าของแบบนี้มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่เราก็ไม่ควรที่จะประมาท
ครับ
เรามองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าเขาไม่มี
อืม
เรามองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าเขาจะทำอะไรกับคุณไม่ได้
ครับ
อิ่มว่าเราไม่เห็นจะต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงขนาดนั้นเลย
เนอะ
นะ
อืม
เราควรจะเล่นใน กฎระเบียบในขอบเขตที่มันมีวุฒิภาวะที่ดีเนาะตัดสินใจให้ถูกต้อง
ขอบเขต ใช่ ครับ ครับ
วันนี้คุณไปลบหลู่เขาเขาอาจจะยังไม่ทำอะไรคุณ
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่ากรรมที่คุณทำไปแล้วมันถูกลบล้าง
ครับ
มันยังถูกบันทึกไว้เสมอ
อืม
แล้วมันก็แค่รอเวลา
อืม
ที่จะกลับมาคืนคุณ
โอ้โหพูดดีจังเลยนะฮะนี่คืออุ้ย ตกใจเลย <laughs> แนวคิดของอุ๋มอิ๋มที่ฝากไปถึงน้องๆหนูๆแล้วกัน
ค่ะ
วัยรุ่นทั่วประเทศ
จ้ะ
แต่ว่ายังไม่จบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญพิเศษ
จ้ะ อ่า
ถือว่าได้รับความกรุณามาก
จ้ะ
พี่บ๊อบบี้สามบาทห้าสิบ
จ้า
ซึ่ง รู้จักกับพี่อุ๋มอิ๋มอยู่แล้วเอาเอาเอาโอเค
รู้จักค่ะรู้จัก
วันนี้ที่มาศาลเทพเจ้าเห้งเจียเพราะว่าผมมาสัมภาษณ์พี่อุ๋มอิ๋ม
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเมื่อกี้เราได้เดินไหว้กันแล้วนะครับผมถามพี่ก่อนจุดเริ่มต้นของพี่บ๊อบบี้อ่ะ
ครับ ครับ
ศรัทธาในอากงเห้งเจียมาตั้งแต่แรกแล้วป่ะ
ไม่ครับไม่ครับผมไม่รู้จักเลยผมไม่รู้จักเทพเจ้าเลย
อือ ครับ
แล้วแบบ
โอเคผมถามงี้ก่อน
อ่า
หลายคนมาบอกว่าเทพเจ้าเห้งเจีย
ครับ
เราจะคิดเอ้ยจริงเหรอ
ใช่
คือเราดูจากในหนังอะเทพเจ้าเห้งเจียติดตามไปถึงซัมจั๋ง
ครับ ครับ
ไปชมพูทวีป
อ่า
อ่ะแล้วเขาจะมีตัวตนจริงเหรอพี่คิดยังไงตอนนั้นเหมือนกันป่ะ
อ่าฮะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมีจริงเหรอเป็นไปได้เหรอก็ก็ก็ค้านค้านในใจหน่อยหนึ่งก็ค้านในใจและช่วงแรกๆต้องบอกอย่างนี้ฮะช่วงแรกๆเลยเนี่ยที่ได้รู้จักกับอากง
อืม ครับ
จะเกิดคำนี้ครับ คำว่างมงาย
อ๋อทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยตอนสามบาทห้าสิบใหม่ๆผมไปเล่นคอนเสิร์ตทั่วประเทศเลย
ครับ
แล้วผมก็จะ search หาว่าอากงเห้งเจีย อยู่ที่ไหนบ้าง
อ๋อ
จังหวัดนี้อยู่ที่ไหนผมจะไปไหว้ผมจะไปกราบผมจะอยากผมอยากรู้จักว่าอากงเห้งเจียเป็นยังไงบ้างนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่จนถึงหลังๆมาเนี่ยผมถึงเข้าใจว่าสิ่งที่เราตามหาเนี่ยไม่ถูกต้อง
อ๋อ
เพราะงานที่เราทำอยู่เราไม่ได้โฟกัสงาน เสร็จที่นี่ปั๊บเฮ้ยพรุ่งนี้ต้องไปไหว้อากงจุดธูปเท่าไหร่ว่า
อ๋อโอเคโอเค
ชีวิตมันจะดีขึ้นหรือยัง
อืมอืมอืม
พอเราโตขึ้นมาไปนั่งคุยกับอากงว่า กงครับอย่างนี้ผมถูกไหมอย่างนี้ผมถูกไหมอากงก็จะบอกช่องทางการเดินแบบนี้เลย
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเราเองหาตัวเองไม่เจอ สิ่งที่ควรจะโฟกัสถ้าเราทำดีแล้วนะฮะเรานั่งอยู่ที่บ้านเราพนมมือนึกถึงอากง
อืม
ไปถึงเหมือนกัน
อืม
เมื่อเรามีศรัทธาอะไรจะเกิดขึ้นศรัทธา มีปาฏิหาริย์เกิด
ถูก
ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่สร้างกรรมดีไม่ทำความดี
อืม
การขอพรไม่ว่าจะขอพรที่ไหนไม่ว่าจะขอพรกับใครไม่ว่าจะขอพรกับเทพเจ้าองค์ใดก็ตามแต่ธูปกี่ดอกก็ตามแต่เมื่อเวลาขอพรเสร็จแล้วคุณต้องทำเอง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ
อืม
ไม่ใช่นั่งขอพรเสร็จปั๊บโอ้กลับบ้านไปนอนฝันดีเลย
นอนรอไม่ได้
โอ้โหได้แล้วยังไงผมก็ได้ไม่มีทางครับ
อืม อืม
จนผมเกิดคำว่าศรัทธาเกิดขึ้นจนทุกวันนี้ก็มีองค์อากงอยู่ที่บ้านหลายหลายองค์
ครับ ครับ
อากงตอนนี้นอกจากอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ที่กลางหลังด้วย
โอ้สักเลย
ใช่ครับ
โอ้
คำว่าปาฏิหาริย์ที่ผมเจออะง่ายๆเลยเมื่อก่อนนี้องค์อากงจะลงอยู่ที่รามคำแหงบ้านผมอยู่ชลบุรี
อือฮึ
วันนั้นอากงลงผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปนะครับเฮ้ยเหลือเวลาชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงทันไหม
อ่า
ผมขับรถคนเดียวนะฮะขับรถคนเดียวซึ่งตอนผมขับรถเนี่ยมีองค์อากงอยู่หน้ารถ
อ่า อืม
แล้วระหว่างทางที่ผมขับไปเนี่ยผมตะโกนอากงรอผมก่อน
อ่า
แล้วพอขับไปถึงยังไม่ถอยอากงยังไม่ถอยแล้ววันนี้วันนี้อากง
อืม
คำแรกที่อากงพูดขึ้นมาทำไมต้องเสียงดังวะรอลืออยู่
อุ้ย
คือแบบ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอากงบอกหนวกหูแน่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 อันนี้คือพลิกสั้นๆเล็ก
เหรอ โอ้โห ครับจริงๆผมว่าการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะแขนงไหนก็แล้วแต่
ๆใช่
คนเราอะถ้ารู้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลตัวเองอยู่สิ่งหนึ่งที่จะไม่กล้าเลยคือไม่กล้าทำชั่ว
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่า ไม่ผิดในการที่ใครจะมีเทพองค์ไหนอยู่แต่จุดประสงค์ผมว่าจุดประสงค์เดียวกันคือมันเป็นเขาเรียกอะไรอะไฟสองทางให้ให้ให้คนคนนั้นเนี่ยมุ่งแต่กระทำความดี
ใช่ ใช่
คือถ้าทำเลวปุ๊บเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่พอใจแน่เลยการงานเราต้องเจ๊งแน่เลยเพราะนั้นผมมีความรู้สึกว่าเชื่อว่าหลายคนก็คงจะคิดว่าเฮ้ยจริงเหรอมาพูดกันจริงเหรอมีจริงเหรอนู่นนี่นั่นจริงเหรอแต่ถ้ามองอีกมุมนึงอ้าวถ้าถ้าไม่จริงอ่ะแล้วทำให้คนคนหนึ่งเป็นคนดีได้อ่ะ
อือฮึ
ไม่ดีเหรอ
อือฮึ
ถูกไหม
อือฮึ
ถูกไหมฮะนั่นคือแนวคิดของพี่บ๊อบบี้วันนี้ขอบคุณพี่บ๊อบบี้มากๆครับแล้วก็ก่อนจะจากลากันไปฝากผลงานหน่อยพี่ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่บ้าง
ประมาณ ขอบคุณมากๆครับ ครับ อ่าตอนนี้ครับผมบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบนะครับก็ เป็นนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์นะครับทำเพลงทั่วไปใครที่อยากมีเพลงเป็นของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงมอบให้คุณพี่คุณพ่อหรือแฟนหรืองานโฆษณางานประกอบใดๆก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเสียงเพลงติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก สอง สาม แปด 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 หรือ Facebook บ๊อบบี้สามบาทห้าสิบนี่เลย
ครับผม
ค่ะ
นะก่อนจะจากลากันไปอุ๋มอิ๋มมีวัตถุมงคล
ใช่ก็
มาฝากแฟนรายการด้วย
นี่ค่ะเป็นยันของที่วิหารนะคะอ่าก็มีตาประทับมีอะไรเรียบร้อยแล้วกำลังแบบว่ากำลังเป็นที่ต้องการตอนนี้เลย
โอ้ ครับ
ฝากมาให้นี่ค่ะเอาไปแจกให้กับแฟนคลับทุกคนของรายการ
นี่ สามรางวัลด้วยกันนะฮะกติกาง่ายๆหน่อยไหมนะเราให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ครับลองบอกมาครับเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ใช่ค่ะ น่ะ เออดีดีดี
แล้วก็เรื่องราวที่ตัวเองแบบไปประสบพบเจอมาแล้วก็เทพเจ้าอะไรที่ตัวเองนับถือ
ค่ะ ใช
ลอง่ส่งมาอันไหนที่เราอ่านแล้วรู้สึกแบบว้าว
ใช่
มอบให้เลยสามรางวัล
ใช่อยู่บนความไม่งมงายอยู่บนความเป็นจริงนะคะศรัทธาเท่านั้นปาฏิหาริย์ถึงจะเกิดจ้า
นะฮะ ใช่ ครับ วันนี้ขอบคุณอุ๋มอิ๋มมากครับ
จ้ะ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมาก สามรางวัลสามรางวัลอยู่ในนี้นะฮะ
เรื่องราวของคุณอุ๋มอิ๋มคนเห็นผียังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
อิ๋มครับเขาบอกว่าอิ๋มเนี่ยเป็นคนเห็นผี
ใช่จริงๆเป็นเด็กเห็นผี
บ้า
จริงเห็นมาตั้งแต่เด็กเลย
เราปรุงแต่งขึ้นมาเองมาว่านี่คือผี
คนอื่นเป็นไงอีกไม่รู้นะเราก็คุยเลยอยากได้อะไรบอกมา
คุยกับผีเนี่ยนะ
เออคุยให้เขารู้เรื่องไปเลย
เออ
ร้องไห้ออกมาเลยภรรยาผมค่ะ
ตรงเลย
เพิ่งเสีย
สมมติคุณโดดตึกตอนเที่ยงคืน
ค่ะ
ทุกเที่ยงคืนคุณต้องมาโดด
ทุกเที่ยงคืนต่อให้ตึกนี้โดนทุบทิ้งมันก็มาโดดอยู่ตรงเนี้ยเที่ยงคืน
จนกว่าจะหมดอายุไข
ใช่
อุ้ย
คือพี่นัทไปเจอไอ้ผีที่มันฆ่าตัวตายเว้ย
อืม
สามีฉันไปมีคนอื่น
เออเออ
ฉันจำไม่ได้แล้วแล้วก็ผูกคอแล้วก็เนี่ย
อุ้ย
ทำอย่างเงี้ย ตายอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้ถามหน่อยอย่างอย่างทีมงานเนี่ย
อือหือ
มีวิญญงวิญญาณอะไรตามติดไหม
อันนี้หนักเลยอะ
หนักเลยเหรอ
หนักจริง
ผมเคยเห็นในฝันเป็นผู้หญิงประมาณสามสิบตอนนั้นผมอัดเสียงตัวเองแต่พี่ผมมาไล่ดูเว้ย
อ่า อ่า
ผมผมได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ
เฮ้ย
เนี่ยใช่ไหม
อ๋อใช่เมื่อกี้
สัปดาห์หน้าเธอจะมาไขความลับโลกหลังความตายห้ามพลาดครับ